OverTopup
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน และที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับ ไปจัดกันเลยครับผม Let's go. สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาทำการรีวิวโค้ช รูเบน อโมริมนะครับผมซึ่ง แพ็คเนี้ยเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ อ้ยเลยเฉยนะครับโค้ชรูเบน อโมริมนะครับเป็นโค้ชสไตล์ Quick Counter นะครับมี booster สองอันนะครับผมเป็นโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวปัจจุบันนะครับผมก็มีเล่น Quick Counter ได้ถึง แปดสิบแปด นะครับเล่น possession ได้ เจ็ดสิบสี่ นะฮะเรามาเคาน์เตอร์ ห้าสิบสี่ เอาไว สี่สิบสาม ball control สามสิบแปด นะครับก็คือหลักๆเลยน่าจะเล่น Quick Counter เป็นหลักนะครับเพราะว่าค่าพลังนี้ไปเล่น possession ไม่ไหวแน่นอนนะครับเพราะว่านักเตะก็โดน nerf พลังลงไปเยอะนะครับก็ ตรงนี้ก็คือข้อมูลของเกี่ยวกับ play style ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราก็พูดถึงแค่ Quick Counter แล้วกันนะครับ Quick Counter นะครับมันจะเป็นสไตล์ของแผนสวนกลับเร็วนะครับซึ่งข้อดีคือการสวนกลับที่ เวลาเราตัดบอลได้ปุ๊บนักเตะเราจะวิ่งทันทีนะครับ ส่วนข้อเสียคือแม่งหลังลอยนะครับมันจะดันสูงเหมือนออกสไตล์แบบ pressing หน่อยๆนะครับ booster นะครับเป็น speed แล้วก็ attacking awareness นะครับคือการเล่นเกมรุกกับ speed อันนี้คือเหมาะกับ พวก ซี เอฟ นะกองหน้าเลยแบบ เป็น booster สำหรับกองหน้าจ๋าเลยนะทุกคน ก็สำหรับใครที่แบบชอบเล่นหน้าคู่เล่นเน้นไปกองหน้านะผมว่าโค้ชตัวนี้นะครับตอบโจทย์สุดๆนะ boost ให้กองหน้าเราเก่งขึ้นนะครับส่วนแผนที่ผมใช้นะครับก็จัดเองประมาณนี้เลยนะครับก็ขยับตามได้นะครับส่วนเรื่องนักเตะหรือเรื่องการจัดนักเตะเดี๋ยวผมจะไปแนะนำอีกคลิปหนึ่งในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับคือการสอนจัดนักเตะอะไรพวกนี้นะส่วนเทคนิคโค้ชนะครับผมจะปรับตามนี้นะครับผมชอบแบบนี้นะเพราะว่าผมจะใช้ทางด้านของ อ่าโรเบโตคาร์ลอสนะครับขึ้นไปเปิดมงนะครับให้ลูมินิเก้ให้ตัวสำรองที่เป็นสายมงมามงนะครับส่วนกาก้าก็ปรับให้มัน ทะลุทะลวงสุดๆไปเลยนะครับเหมือนเป็น hole player ตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เทคนิคแผนอะไรก็ประมาณนี้นะครับสำรอง แล้วแต่ชอบนะครับผมก็ใช้ชุดนี้รู้สึกว่าเล่นเข้ามือสุดแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับว่าแผนนี้หลังมันลอยนะเราอยากเข้าพวดนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับ ranking ผมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม นะครับอยู่ดิวิชั่นหนึ่งนะครับก็ เล่นชนะบ้างแพ้บ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าช่วงนี้ rank มันตึงนะฮะ ก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับผม Let's go ช่วงนี้นะครับ rank เล่นสนุกดีนะทุกคนเจอแบบคนฝีมือใกล้เคียงกันทุกตาใครที่ขึ้นไประดับแบบ top top ได้นี่คือแบบเก่งจริงนะเพราะว่า มันมีแต่พวกเก่งๆ rank เท่ากันแล้วก็ เน้นฝีมือเป็นหลักนะ คือมันทันเกมกันอะเวลาเล่นเกมรุกเกมรับนะครับเพราะว่าเขาก็เล่นมาบ่อยเราก็เล่นมาบ่อยนะมันก็ ดีกว่าเมื่อก่อนแล้วกันนะเจอแต่ดิวิชั่นสามดิวิชั่นสองนะแต้มแม่งทะลุไป สองพัน กว่าเกือบ เกือบ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย เนาะเมื่อก่อนเอ้ยประมาณ สองพันสามร้อย ประมาณนั้นมากสุดนะที่เห็นนะครับเกือบ สองพันสี่ร้อย หมายผมจับคู่ได้แล้วนะครับ เจอกับ rank ดิวิชั่นหนึ่งครับอันดับ สามหมื่น กว่านะครับของเรา สองหมื่น ก็ห่างแค่หมื่นเดียวนะครับ มาดูกันนะครับว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับ ผมมาในสีเสื้อของเอซีมิลานนะครับผม นักเตะที่ผมใช้นะผมจะชอบใช้ชุดนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่า มันสมดุลสำหรับผมแล้วนะครับ ส่วน นักเตะของฝั่งตรงข้ามนะครับก็อุ้ย ก็พอได้นะครับพอได้ ถือว่า มีตัวเติมบ้างนะครับโอ้สี่สองหนึ่งสามนะครับ เป็นรูเบนอโมริมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสไตล์แบบ แผงคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าดูของเขาเหมือนจะมีกลางช่วย มากกว่าหรือเปล่าแต่ก็ไม่มากหรอกเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนกับ เอา เอ เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่งขึ้นไปเป็น เอส เอส นะครับส่วนเกมรับก็จะมี เอ เอ็ม เอฟ มาช่วยตัวหนึ่งนะครับแต่ของผมมันก็เหมือนกัน เพราะผมปรับ
Welcome to those who have joined us all here on a
กาก้าเป็นเคาน์เตอร์
Hello, everybody,
counter contact นะครับมันก็จะไม่ไล่เกมไม่ช่วย
beautiful, clear evening. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands.
เล่นเกมรับไม่ไล่บอลนะครับก็ จะเหมือนไม่มี
This really is
กลางกลางรุกมาไล่ อีกตัวหนึ่งนะครับ
the place to be.
มาผมเริ่มเกมครับฝั่งเขาจะได้เริ่มเคลียร์ ก่อนครับจาก
And we have in front of us this gloriously imposing arena.
ซ้ายไปขวาครับชัวเมนดี้ครับ จ่ายมาติดครับรูเมนิเก้
Absolutely perfect for a game of this nature.
ได้ย้อน ทางเลยครับแล้ว ไหลขึ้นหน้ามากาก้านี่ครับ แผนนี้ถ้า เราตัดบอลได้
And if you did just miss it, we are up and running already.
สังเกตนักเตะจะ วิ่งจะวิ่งขึ้นเร็วนะครับแล้วก็ดูนักเตะเกมรับนะครับ จะ ยืนค่อนข้างติดกับกองหน้าฝั่งตรงข้ามนะครับมันจะยืนสูงไปหน่อยนะครับเวลาโดนสวนก็จะเล่นยากนะครับอ้าวแล้วไปแตะบอลเอ้ยยังได้อยู่ครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาครับ
Can he get away here? He's gone forward. Kaká.
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
โอ้ ก็ ทำไมไม่เป็นตัวอื่นนะยิงเท้าซ้ายดีกว่านี้นะถ้าเป็นลุมน่าจะเข้านะครับ เป็นพาวเวลเนเวตครับ เลี้ยงกินแดนขึ้นมาครับไปไม่ได้คือหลังก่อนครับเอ้ยโอ้ชิบหายแล้ว
Lovely bit of skill. A temporary retreat here.
He's got no choice here.
แล้วดูเกมสวนกลับ เห็นไหมฮะ
He has to go backwards.
โรนัลดินโญ่เขาค่อนข้างลอยนะครับถ้าเราโดนตัดบอลได้เราก็จะโดน
Good alertness. Who do you, Jim, see making the difference here?
สวนไวเลยนะครับ ไหลมาริคาโดกากาหมวนมาโอ้
Yeah, Kylian Mbappe.
โหติดฟิลิปลานครับ
There's nothing more frightening for a defender
ตัวนี้ ดำขึ้นมาสูงเกินนะครับ
when he's running at you
โรนัลดินโญ่ ครับ
at full speed. He gets into his stride so quickly and seems to just glide across the turf.
เดลเป โร จะไหลมาให้เอ็มบัปเป้ ครับแต่ตัด ได้ครับ ส่วนทางด้านของเกมรับนะครับ
But
วิธีการเล่น
when the goal's in front of him, he's also got that cool head that's required to, to pick a spot and finish everything off.
ผมแนะนำว่าอย่าเอากอง หลังเข้ามาบีบ เลยนะครับแนะนำว่า อย่าเอากองหลัง มาขึ้นมาไล่บอล เนี่ยเห็นไหม จังหวะ แบบ โดนเปิดมาตรงเนี้ยโอ้โห
Hard to disagree with that.
คือกองหลัง ผมมันวิ่งข้างๆกับ
It is the sort of situation he thrives in.
กองหน้าเขาถ้าเป็น long ball counter กองหลังจะวิ่งต่ำกว่านะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับกองกลางอาจจะลงมาต่ำกว่าหน่อยๆ
Johor Kazim with their first corner,
นะ ครับ
first of the game for either side, actually.
ก็จะโดนยิงยากกว่าแต่ก็เกมรับอ่าเกมรุกก็จะขึ้นช้ากว่าแต่ได้เรื่องของบอลยาวคือการ แทงช่องอะไรเงี้ยนะครับ
And he's there to clear it.
สวย ฝากกาก้าครับ
And now they can spring out of defence.
ดีดมาโอ้โหกาก้าบอลจังหวะเดียวมี one touch pass นะเนี่ยแต่ว่าจ่ายบอลจังหวะเดียวไม่ดีเลยนะครับ
Now it's Ronaldinho.
แล้วเป็นโรนัลดินโญ่จะไหลถึงเดลเปโร่ครับแต่ตัดได้แล้วเป็น ทางด้านของเมสซี่ได้ย้อนทางโอ้โหจ่าย
This is the time you need that pace.
ช้า ไปแต่ยังได้อยู่ล้ำหรือเปล่าเอาดูกระตึกไปแล้วโอ้โห
And that could set him on his way. Well, he's seen that early.
เมื่อกี้นี้กาก้าเลี้ยงลาย
Used a certain sixth sense.
ดีแล้วนะครับแต่ว่ามันหยุดวิ่งเพราะว่าเราส่งช้านะ ครับถ้าเกิดเราส่งเร็วมันก็จะหลุดนะ
Clear away. Well, the run has been sold a little bit short there.
เรามาดู โดนสวนกลับ มาบ้างครับเห็นไหมผมไม่เอากอง หลังวิ่งบีบเลยนี่ขนาดไม่บีบยังหลุดมาขนาดนี้โอ้เกือบโดน
Look, the game is full of it's
เห็นไหมฮะเกมรับ
Good run, lovely take, but that is where it stopped.
มันเล่นยากจริงนะเรื่องของเกมรับมันก็ ค่อนข้างที่จะ
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
ลอยอย่างนี้ครับ ก็มีวิธีนึง แนะนำก็คือให้เปิดเกมรับสีฟ้าหนึ่งขีดนะครับก็จะ ทำให้เกมรับดูดีขึ้นมานิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรมากสำหรับผมนะผมว่า มันทำให้เกมลุกมันตื้อลงไปด้วยนะครับมันช้าลงนะมันก็จะไม่สมดุลนะคือแผนมันปรับมาให้เล่นเกมรุกเกมสวนกลับเป็นหลักนะครับโอ้จ่ายบอลจังหวะนี้กาก้า
Foden. Ronaldinho. Moved on forwards. Adams promptly onto that, and that is that.
ไม่มีบอลไม่มี
So we're still where we started right now.
phenomenal pass เหมือน ทางด้านของเน็ตเวดครับก็เลยจ่ายบอลจังหวะเดียวไม่ค่อยดีครับ
Looking for the run.
ดีดมาสวยครับดูเน็ตเวดจ่ายบอลจังหวะเดียวไหลมาให้ทางด้านของคาร์ลอสครับ
Vieira. Roberto Carlos.
ออกมาถึงกาก้า
Kaká.
คึงก่อนครับไป
Oh, now here's an interesting matchup.
ไม่ได้แล้วเป็นทางด้านของ คาร์ลอสวิ่งเติมตลอดนะเพราะว่าผมปรับให้คาร์ล อสเล่น attacking นะครับเพื่อขึ้นไปเปิดบอลนะ
Excellent challenge there, uncompromising. Now it's Del Piero,
เราเป็นด้านของ เดลเปโรครับสวนขึ้นมา
and he's on his way! Del Piero.
เกมรับเราค่อนข้างจะหลุดลอยหายไปหมดเลยนะครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ของโรนัลดินโญ่เปิดมาโอ้โหเอ็มบัปเป้ขึ้นโขก
Ronaldinho. And with the goal at his mercy, a dreadful miss.
ไม่ดีพอครับ ไม่ตรงกรอบนะ แต่ได้ขึ้นหนึ่งๆแล้วแหละอาจจะไม่มี
Oh, that was a chance.
skill heading หรือว่า
What a chance.
aerial เออแต่ aerial ไม่เกี่ยวนะน่าจะเน้นไปที่ heading นะครับ เขาไม่มี heading แน่เลยนะครับก็เลยหม่งไม่ตรงนะครับหม่งไม่ดีขนาดจ่อๆนั้นนะ เมเก้ครับหม่งได้มาทางด้านของเมสซี่ครับ เมสซี่เน็ตเวดออกมาถึงกาก้าไหลทะลุโอ้โหนิดเดียว นิดเดียวเลยนะเอายังโอ้ โหอะไรวะเนี่ยบอลเลยไปหมดนะครับ
Well, he was clearly disappointed with that pass. Milan clearly didn't help themselves by telegraphing that one.
เป็นทาง ด้านของฝั่งตรงข้ามได้ย้อนมาบ้างครับโอ้โหดู บอลจังหวะเดียวของเขานะครับ
It was always going to be intercepted.
อ่านอยู่ครับเอ้าโอ้โหนึกว่าจะ โดนเขาจ่ายหลุดเฉยนะเมื่อกี้นี้
Aimed forwards.
เมสซี่ครับ เหลียงจีขึ้นมาครับเมส ซี่ตัดเข้าในโอ้
He's had it nicked away.
โหไม่ได้ จดีบะ สวย
Short changes him with that pass.
ฝากกลางมาเน็ตเวดครับ เน็ตเวดเหลียงจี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 เข้ามาแล้วไหลออกข้างมาโรเบโตคาร์ลอสไหลถึงกาก้ากาก้า
Nedved. Roberto Carlos. Kaká.
double หนึ่งทีแล้วลูกนี้ปั่นมาได้อีกสามทีเอ็มบัปเป้ครับหนึ่งศูนย์ไปก่อนครับโอ้โห
Done it!
ต้อง ต่อบอลไปเรื่อยๆนี่ครับเพราะ
Well, players of this stature just live for moments like that.
ว่าเราไม่ได้ สวนลายแบบ
Another really important contribution.
โดนย้อนแบบตัดตัดบอลแล้วสวนกลับไปนะครับ
There's the whistle for half-time.
ก็ต้องต่อบอลหา พื้นที่เล่นเองนะครับ
So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game,
แต่ใจจริงเมื่อกี้นี้ถ้า กาก้าติด double touch special นะมัน จะเปิด มุมปั่นมากกว่านี้นะครับมันไปติด
most importantly, there's been just one telling moment.
flip flap นะครับก็ เลย ยิงได้ไม่ดีแต่ ว่ายังดี
It's still very tight here.
ที่ไปเข้าทางของ
The game still up for grabs.
ไอเอ็มบัปเป้นะครับก็เลย
And the half-time score,
ทำให้ยังยังยังมีสกอร์นะ
one nil.
ครับ ในครึ่งแรกครับ
Yeah, I like the fact that there was a genuine flow to This game as well as
หนึ่งศูนย์ครับ มาดูครึ่งเวลาหลังกันบ้างครับเรา จะได้เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ
Um, but I can't help feeling that their efforts deserved
เสื้อสีขาวนะครับจากซ้ายไปขวาครับเนเวดไหลขึ้นมาให้ริคาโดกาก้าครับ
that little bit more. Milan happy to have the lead in a tight old game.
บอล จังหวะเดียว ก็ขึ้นอยู่กับความนิ่งของ
Half time, one nil.
เราเลยนะครับผมว่ามันไม่ได้มีผลเหมือน possession เกมอะ
So we're just settling back into this second half.
possession นี่ยังแบบ บอลจังหวะเดียวมีผลนะครับ การจ่ายการยืนตำแหน่งมันจะ
Milan definitely want to carry on in a similar manner, although I would exercise some caution, Peter.
ง่ายกว่านะครับจ่ายแบบ ต่อบอลง่ายกว่าแต่อันนี้ มันเหมือนกับเน้นไปทางด้านของการสวน กลับนะ
You wouldn't want to leave yourself open in the early minutes trying to kill this off.
โอ้เกม รับเราอย่างลอย อะนะครับดูกู โดนสวนมาแบบ ตัวเราหายไปหมดนี่บังครับอย่าให้เขาเปิดง่ายครับ ซีดอฟ ไหลมาฟิลิปลามนี่ไงบล็อกให้หมดครับไม่ให้เปิดครับ
And that interception was most necessary.
ซีดอฟไหลมาอีกแล้ว โรนัลดิน
He read that really well and stopped it.
โยหลอดม่วงก็นี่บังไว้อีกแล้วครับ ทัน
It's anyone's ball now.
ไม่ทันว่ะโอ้โหแล้วเป็นทางด้านของจอร์ดี้ยาบ้าไหลเปิด โค้งโค้งเข้ามาเอ็มบัปเป้มง
Jordi Alba, mighty effort!
ก็ยังไม่ตรงครับแล้วเป็นทางด้านของนาวินนุนเยสยังขยันไปเอาบอลมาได้ครับ มันจะเปิดให้ได้เลยหรือยังไงเนี่ยโอ้โหโดนจนได้ครับมา บอลเข้าทางเขาสามสี่รอบอะคือแบบมึงจะเอาให้ได้ก็ ให้ให้แล้วกัน
Well, that's something that'll make the manager proud because they dug in deep then and they've got their leveller.
นะครับ โอ้ก็ ตัดบอลไม่ได้ครับบอลไม่เข้าทางเราเลย นะครับช็อตเมื่อกี้นี้นะครับก็เลยโดนไปนะครับ
Look, that was a, a technical interaction of great football.
คือหน้าไมบัปเป้ครับ
That has gone down a treat.
สวย ฝากเข้ากลางเน็ตเวทลองกดดูเลยครับ first time shot ครับแต่ก็ยังติดเซฟของทางด้านของบุฟฟอนครับ ลุยจีบุฟฟอนนะ เหนียวนะหลังๆผมเจอแม่งเหนียวมากเลยนะครับถ้าเจอคนเล่นเก่งๆด้วยประตูยิ่งเหนียวและยิ่งบีบให้เรายิงยากนะครับเราเปิด หลอดม่วงมาลูกนี้ครับ
Jordi Alba does well to get it back.
อย่างได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ ในเขาก็ค่อนข้างแน่นเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีกลางสามตัวมันช่วย มันช่วยแบบวิ่งบังวิ่งไล่เกมรับเยอะนะครับ โรเบโตโอ้โหกด
Roberto Carlos with the short one.
สูตรติดหรือเปล่า ไหลมาริคาโด double หนึ่งทีแล้วหลอดโอ้โหแม่งเอ้ย
Kaká.
double ไป ติดฟรีแฟบอีกแล้วนะครับ
And now a sudden chance to counter.
แต่มันยิงช้าครับหลอดม่วงถ้ามันยิงไวกว่านี้นะเมื่อกี้นี้ก็ได้ลุ้นอยู่นะครับ
Now it's Mbappe.
ตักได้ครับสวย
That has been cut short.
เกมโดนสวนกลับทีไรเรา ดูอันตรายทุกทีนะฝั่งเขานะเอ้าจะจ่าย
And it's Messi.
บอลโอ้โหเมสซี่
Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that.
เมสซี่ร่างนี้เป็นร่างที่ จ่ายบอลกระโปกมาก นะพูดตรงๆเลย
They've got to be quick moving this forward.
เป็นร่างที่จ่ายบอลแย่มากๆนะทุกคน
Lahm. Oh, that's well spotted.
สวยครับตัดได้ครับตุลามโอ้โหมันย้อนมาทางนี้
Oh, good read. That's great positioning.
ไม่ได้เปรียบ
So good from him.
เลยครับ เอ็มปัปเป้ไหลมาโรนัลดินโญ่เอ้าบอลเข้าทางโรนัลดินโญ่ลุมไปก่อนครับจะเอาให้ได้เลยนะครับ ฟิลิปลามครับ
And they're quick to get it back.
โรนัลดินโญ่มาอีกแล้วแต่ออกมาลามกดหลอดม่วงเปิดก็ยังติดที่คาร์ลอสครับโอ้โหฝั่งเขาเริ่มจะออกมาทางด้านเปิดหม่งนะครับ นาทีที่เจ็ดสิบสองแล้วนะครับโอ้ก็ยังเสมอหนึ่งหนึ่งอยู่นะ ฟิลิปลามกดหลอดม่วงมาอีกแล้วครับโอ้โหแต่ยังเซฟได้ครับที่ชไมเคิล
Instinctive delivery.
แล้วได้สวนกลับขึ้นมาครับเมสซี่ โอ้ทางนั้นโล่งครับ
Jardim appear to be happy to let their front players
ขวาโล่งไป ไอ้สายนี่ ว่าสายโล่งครับริคาโด
stay up front all the time.
ริคาโด เลี้ยงกินแดงขึ้นมาริคา
Well, it's signalling to the opposition.
โดปาดมาเอ็มปัปเป้ได้ยิงอู้แล้วมัน
Oh, the ball's run.
บอลมันฉลับไปแล้ว
Oh, he's been caught on it here.
กระดกขึ้นมาเอ็มปัปเป้ลูกนี้จักรยานอากาศเข้าไปครับโอ้โห ไปขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ สองหนึ่ง จากคริเยนเอ็มบาเป้ครับลูกจักรยานอากาศของเขาครับโอ้โหสุดสวยเลยลูกนี้ครับ
That's wonderfully done.
เป็นลุมนะครับ เก็บบอลที่กระชอกจากลูกเซฟมาได้นะครับ
Crisp hit, true finish.
แล้วก็
That's brilliant control, Peter, from an awkward height too.
เปิด ย้อยๆครับให้เอ็ม
You know, it's great improvisation here.
บัปเป้ได้ฟาดไปครับ เป็นเกมรับของเราครับ ลูกนี้จิ้มไม่ ถึงครับโอ้โหแล้วโดนสวนมาทางนี้
Well, this is what we've been waiting for.
เป็นโรนัลดินโยดีดใส่ก้อยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม
It's so often the case.
นี่ขนาดกดรับสองขีดแล้วนะทุกคนเห็นไหม ถ้าเราจ่ายบอลพลาดปุ๊บโดน สวนยังไงก็หลุดนะครับ
Well, going behind simply triggered a collective determination to hit
แนะนำว่า พยายามนะ ครับอย่าเข้าพวดนะครับ
and they merit nothing less.
โอ้โหเซ็งเลยนะครับ
It was wonderful vision to see the movement ahead.
ไม่เป็นไรครับ นาทีที่ แปดสิบแล้วนะครับต้องเปลี่ยน
And how about the weight of that pass?
เอ็มเป็นทางด้านของ
Ideal.
กาลเบลแล้วกันนะครับ เชฟเชนโก้มาด้วยนะครับ ผมจะเน้นไปทางด้านของเปิดหม่งแล้วกันนะครึ่งเวลาหลังนะครับ เมสซี่ก็ไม่ค่อยไหวเลยไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะครับ นี่ speed ต้นจัดจ้านนะครับตัวนี้ น่าจะได้เรื่องกว่าเมสซี่นะครับเลี้ยงเลี้ยงติดเท้าด้วย skill อะ skill โกงดีนะครับ ฝั่งเขาก็อาจจะมีเปลี่ยนแผนเปลี่ยนตัวกันบ้างนะครับแต่ว่า ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่นะเกมแม่งสูสีมากเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าฝั่งเขาจะแก้เกมมายังไงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกทุกคน แล้วแผนรูเบนอโมรินนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดอยากเล่นเกมรับให้แน่นแล้วเน้นแบบ one two หรือเล่นกองหน้าเอาอะ เปลี่ยนแบ็คให้เป็นแบ็ค defensive full back นะครับผมใช้ attacking สองตัวแล้วผมปรับให้มันบุกด้วยนะครับเวลาโดนย้อนมาเห็นทางด้านของไอ้ลูกลูกล่าสุดที่เป็นโรนัลโญ่หลุดมา
Sides then taking this chance to turn to their benches.
ยิงไหม คือ โรเบโตคาร์ลอสหลุดตำแหน่งไปแล้วนะครับเพราะว่ามันขึ้นไป
Quite a thriller this one's become.
ช่วยเกมลุกนะครับ
Well, there's resilience for you, Peter.
มาครับผมเข้าสู่ เกมดีกว่านะครับ
As a side, they never lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited from me.
แล้ว ลูกนี้ คืนหลังไปก่อนครับ เกือบไปครับชไมเคิล ฟิลิปลาม
Now they can
สวย
go one better, possibly.
one two ไปครับ แล้วออกข้างมาริคาโดกาก้าครับให้มาทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสไหลออกมากาก้าไม่ถึงว่ะ
Roberto Carlos. Gabriel calmly anticipates.
เราเป็นทางด้านของ
Well, both sides
ฝั่งตรงข้ามครับได้สวนขึ้นมา
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for
แล้วเป็น นี่สวย ไปครับ play นี้อาจจะเป็น play สุดท้ายก็ได้ครับยังอยู่ได้อยู่ครับโอ้ขยันจัดครับฟิลิปลาม แล้วข้ามฟากเปลี่ยนแกนไปเปิดมงแล้วกันครับมาทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสกดหลอดมงลูกนี้แล้วหลุดมาจ่อๆเบลควายขวาโอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ล้ำครับโอ้ยสามสองครับลูกนี้โอ้โหลูกที่ผมยิงมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน
That looks like a preconceived plan.
เอ้ย สาม สองครับกดเกมรับหลอดเดียวพอครับแล้วพยายามดักบอลให้ได้ครับดักให้อยู่เคลียร์คืนหลังครับ
Win the ball and then unleash. Well, it's inspired substitution.
แล้ว ซัดยาวขึ้น ได้ครับเราไม่ถ่วงครับแต่ว่าเราจะเอา
Terrific move by the boss. I think the manager's claiming an assist here.
เพิ่ม เอาเพิ่มแน่นอนครับไปครับลูริคาโดเอ้าโอ้โหกำลังจะ
Added time is up, and there goes the whistle.
เอาสกอร์เพิ่มครับโอ้โหแล้วจบเลยครับผม
Oh, that was good. A terrific advertisement for attacking football.
โอ้โหเทคนิคที่ผมตั้งไว้นี่มันก็ตึงเหมือนกันนะ
Both sides
เนี่ยนะครับ
glad to trade blows,
ว่าเทคนิคของ ผมมัน
to sit out always Only to win,
ตั้งให้ ทางด้านของ
and it came down to one decisive moment.
โรเบโตคาร์ลอสขึ้นมา เปิดโหม่งนะครับ แล้วตัวทางขวาที่เป็นกองหน้าสองตัวตัวคู่กันอ่ะ
So a dramatic game decided in its very last moments.
ผมจะเอาตัวที่มัน โหม่งได้มี skill โหม่งนะครับ แล้วเป็นกาเบเบลที่แบบโอ้โห
Well, this looked like it had a, a draw written all over it, Peter, so credit where it's due.
ไขว้ ไขว้ขาอย่างสวยนะ ก็ ดีด ทำให้
They found a way to win it,
ขึ้นนำอีกครั้งแล้วก็ จบเกมเป็นแชมป์เลยนะครับ
and they can take great satisfaction from uh,
สามสองนะครับแชมป์อะไรวะ นะครับ
never losing that focus.
<laughs> ชนะนะครับผมได้แต้มไปครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับผมต้อง
So thank you very much, Jim, for joining me. That brings us to the end of our coverage.
บอกก่อนเลยนะครับว่า
กูเข้าดึกไง
มันเกมรับเนี่ย
กูออกช้าแล้วกูต้องแวะ
มันคือจุดอ่อนของแผนนี้ แต่ว่าเรื่องของเกมสวนกลับเกมรุกนี่คือไม้ตายเด็ดเลยนะครับ
ร้อยโรงพยาบาลก่อน
ถ้าเกมรับไม่ไหว
เวลาป่วยไง
รุกสู้แม่งเลยนะครับ ยิงแข่งแม่งเลยนะครับ เชื่อเลยว่า
โอ้มทำเรื่องวุ่นวายกูก็เลยเออลาป่วยไง
ทุกคนสามารถทำได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่นให้ดูกันก่อนนะรีวิวคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนการจัดตัวนักเตะการเล่นยังไงให้แผนนี้
จุฬารัตน์แปดนี่แหละ กูก็ เลิกงานกูก็แวะเลย
โหดนะครับทำให้ นักเตะเกมรับดีขึ้นนะครับทำให้เกมรุกไหลลื่นหรือว่าทำให้ต่อบอลดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ
เออ
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้าแล้วกันนะก็ฝากกดไลค์กด
เออแต่
subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็
ฮะ
จะพยายามทำคลิปทุกวันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะทุกคนกดไลค์ผมด้วยโอเคนะ
เออ
เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้านะครับว่าแผนนี้ผมจะทำให้มัน เล่น เกมรับให้แน่นได้ยังไงนะครับ
เออแล้วกลับวันไหนกลับวันเผาเสร็จก็กลับเหรอ
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับผม let's go.
ดีเจ บีส